สวัสดีครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ สวัสดีอาจารย์ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมและก็นี่ก็คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราว สาระน่ารู้กับชีวิตคนวัยทำงาน ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ first jobber นะครับอาจารย์หรือว่าพี่ๆที่ว้าวทำมานานแล้วเป็นผู้บริหารแล้ว
อือฮึ
หรือว่าพี่ๆที่กำลังเป็นกำลังหลักขององค์กรก็มาเรียนรู้ร่วมกันได้
ค่ะ ใช่
ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้เรื่อง Outward Mindset กันอยู่นะครับผม เราได้รู้จัก Outward Mindset ในหลาย episode ที่ผ่านมา
อืม
ได้รู้จักเครื่องมือในการสำรวจความเป็นคนเนาะอาจารย์ แล้วก็ได้รู้จัก mind เอ่อ Outward Mindset ทั้ง สาม วิธีการในการนำไปปรับใช้
อืม อืม
เนาะอาจารย์ ทีเนี้ยก็มองว่า เอ๊ะเราจะลงรายละเอียดลึกให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกสักนิดนึงดีกว่าว่าจะ outward ได้เนี่ย มันต้องรู้จักว่า
อืม
inward ก่อนเนาะ inward เนี่ยคือการที่มองว่าไม่มีใครสำคัญเท่ากับฉันอีกแล้วเนาะอาจารย์เนาะส่วน
อืม
outward เนี่ยกระโดดออกมานอกกล่องมองว่าไม่จำเป็นต้องมามองในกล่องนี้หรอกกระโดดออกมานอกกล่องว่าทุกคนก็สำคัญเท่าเท่ากันกับฉันนี่แหละนะครับ
อืม
ทีนี้เรามาลงรายละเอียดนิดนึงครับว่า outward ที่แท้จริงเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจ inward ที่แท้ true ก่อน <laughs> นะครับผมคนที่เป็น inward เนี่ยซึ่งผมกับอาจารย์ปุ๋ยก็เป็นมันเข้าๆออกๆในกล่องเนี่ยนะครับอาจารย์
เป็น ใช่
มันจะมีพฤติกรรมหลักๆเลยครับอาจารย์สามแบบ
อืม
แบบแรกเช่น ถ้าโต้งเป็น inward โต้งก็ต้องการความสำเร็จครับ ก็จะมองว่าอาจารย์ปุ๋ยนี่แหละ
อืม
เป็น vehicle ให้กับโต้งได้อ่าอาจจะมองว่าอาจารย์ปุ๋ยเนี่ยนะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในการทำวิทยานิพนธ์ให้กับโต้งได้เนาะแต่ว่าโต้งต้องสำคัญนะ
อืม อืม
อ่าเนี่ยมัน inward มากเลยนะครับ มองเป็นอาจารย์ปุ๋ยเป็นพาหนะซะงั้นนะครับหรือไม่ก็มองว่า
<laughs> อืม
โอ้ยถ้าทำงานกับอาจารย์ปุ๋ยนะช้าแน่เลย มองอาจารย์ปุ๋ยเป็น
อืม
obstacle
อืม
นะครับ หรือสุดท้ายคืออาจารย์ปุ๋ยไม่อยู่ในสายตา
อืมไม่จำเป็นก็ได้อืม
อยู่นอกสายตาอ่านะครับถ้าจะพูดภาษาง่ายๆ
ก็ได้
ก็ไม่แยแสหรืออากาศธาตุอากาศธาตุนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็น
อืม ค่ะ
inward คือให้ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่า เมื่อคุณเริ่มมีนิสัยเข้าไปจัดการจัดแจง เออพอบอกจัดการจัดแจง ผมเนี่ยเป็นพี่คนโตโอ้โหมาบ่อยเลยครับ เขาไปอยู่ในกรอบพี่นี่แหละสำคัญที่สุด จัดการเลือกอาหารจองร้านอาหารให้
อืมอืม
แต่ไม่ไปสำรวจ เอ็น โอ ซี ของน้องๆเลยว่า น้องๆอยากกินข้าวเย็นมื้อนี้กับอะไร อยากกินราเมง หรืออยากกินอาหารอีสานส้มตำนะครับผม
อืม
หรือ มองว่าโอ้โหวิจารณ์น้อง ก็เอาแต่เล่นแต่เกม
อืม
จะรู้ได้ไง ผู้ฟังผู้ฟังผู้ชมบางคนอาจจะแบบใช่ใช่ <laughs> ดุลูกบ่อยเลย
เออ
ไม่ได้ดู need ของลูกเลยว่าเรียนหนักมาทั้งวัน
อ่า
need ของลูกอาจจะอยากพักผ่อนเนาะ
ใช่
อ่าหรือสุดท้ายก็มองเป็นอากาศธาตุไปเลย ผมไม่ต้องไปถามหรอกพ่อ ถามแล้วแกก็บอกกินอะไรก็ได้ก็
อืม อืมตัดสินใจเองอะ
ไม่นะ อ่าบางวันนั้นพ่ออาจจะไปดู
<laughs>
YouTube มาแล้วพ่ออยากอาจจะอยากกิน
เออ เออ
กุ้ง กุ้งราดซอสมะขามก็ได้นะถามพ่อไหมถามพ่อบางอย่างเนี่ยครับมันเผลอเป็น inward ได้อยู่ตลอดเลยอาจารย์มีประเด็นอื่นๆอีกไหมครับหรืออาจารย์อยากจะชวนคุยในประเด็นอื่นๆไหม
ค่ะ อยากอยากชวนเหมือนกับเป็น checklist ดีไหมคะคุณโต้งเออ
ครับได้ครับ
ว่าพฤติกรรมแบบนี้เราเป็นเอ๊ะเป็น inward หรือ outward แล้วเป็น inward แบบสายแข็งหรือสายนุ่มนวล
อืม อ๋อเมื่อกี้ที่โต้งเล่ามันเป็นสายแข็งอย่างเดียว
เออ ใช่ใช่เนาะ
สายแข็งอย่างเดียว
เนาะอย่างอย่างเมื่อกี้ที่มองว่าเหมือนกันเราเป็น better than เนาะหรือว่า I deserve เนี่ยเป็นกล่องที่ด้านบนที่อยู่เหนือกว่า
อืมครับ อืมครับ
นั้นพอสายแข็งก็จะมีพฤติกรรมแบบอะไรคะสั่งการ
ทางการ
อ่าเผด็จการมีรวบอำนาจนะ
ทางการเผด็จการ อ่าครับ
นะคะแล้วก็เอาความคิดของเราเป็นใหญ่อะไรเงี้ย
ข่มขู่บ้างก็มีนะข่มขู่
<laughs> ใช้เสียงดังใช้วิธีการต่างๆนะหรือบังคับขู่เข็น
อ่า ถ้ายังไม่ปิดคอมอะไรยังไม่ปิดคอมก็ไม่ต้องกินมันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อืมใช่บางทีก็เห็นใจคุณพ่อคุณแม่เนาะหลายท่านน้องๆลูกๆเล็กๆติดเล่นเกม
อืม
เดี๋ยวนี้เวลาอาจารย์ไปทานข้าวนอกบ้านก็จะเจอนะ
อืม
น้องยังเด็กเล็กๆบางทีแบบสามขวบสี่ขวบกินข้าวไปพร้อมกับมือถือที่ดูการ์ตูน
ตัวมือถือครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่คือมีหน้าที่ป้อนอย่างเดียวอะ
อืมครับ
อืมซึ่งแบบอ๋อห่วงมากห่วงทั้งสายตาน้องสุขภาพแล้วต่อไปน้องคือจะไม่มีค่อยมีการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอะ
อ่าครับผม
ตัวเองก็จะติดแต่ว่าเกมการ์ตูนกับมือถืออย่างเดียวอย่างเงี้ย
แต่ว่าพ่อแม่ก็สามารถใช้ outward mindset เข้าไปจัดการตรงนั้นได้เหมือนกันเนาะ
อืม ใช่
เออ
ถ้าตัวอย่างดีๆที่อาจารย์ชื่นชมแล้วก็ชอบนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะบางบ้านจะใช้หลักการการตกลงร่วมกัน
อืม
ถึงน้องจะเด็กนะแต่เราคุยกันได้ เราต้องทำเหมือนว่าเขาเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมีความคิดจริงๆแล้วจะบอกว่าพ่อแม่ก็คือมีอะไรนะมีกรอบในการที่ให้ลูกเลือกเหมือนกันเหมือนเป็นเกมบังคับเลือก
อืม อืมครับผม
<laughs> แล้ว ก็ให้ลูกเลือกว่าเอาละถ้าหนูอยากจะดูการ์ตูนใช่ไหมหนูจะดูสักกี่ตกลงกันไงวันเนี้ยวันหนึ่งให้ให้สิทธิ์ให้โอกาสได้ดูกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีช่วงไหนเวลาไหนตกลงตรงนี้ให้ชัดเจน
ครับ อืม อืม
แล้วจะควบคุมแล้วก็ดูแลได้ง่าย
ซึ่งการสมมุติขู่บังคับคือยึดมาเลยกระชากมาเลยนะอาจารย์นะ
ใช่
นี่ก็เป็นแบบ hard
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะไปถึงขั้นนั้นเดี๋ยวมีมีตัวอย่างเลยนะ
hardcore ใช่ ทีนี้ถ้า soft คือ
อืม
กลัวลูกไม่รัก
อ่า
กลัวลูกไม่รักกลัวลูกศรไม่ชี้เข้าหากลัวไม่ได้ inward ตัวนี้
ใช่
ก็
อืม
ด้วยการตามใจ
ใช่ตามใจอ่านี่คือตามใจ
เนี่ยเป็น soft นะอาจารย์นะ
อ่าเป็นสายซอฟ
เป็น inward นะแต่เป็นสาย soft เนาะ
ใช่ เพราะว่า
หรือไม่ก็
อืม
อืม ลูกไม่ยอมขยับสักทีชวนไปกินข้าวตั้งหลายรอบหนีมันไปเลย
<laughs>
ไม่กิน จัดจัดแบบหนีไปเงียบๆอ่ะ
อืม ค่ะ
หนีไปเงียบๆก็ไม่ได้โกรธนะ
ใช่
ก็หนีก็ก็ยัง soft อยู่แต่ก็หนีไปเงียบๆหรือไม่ก็
ใช่
อืมอาจารย์เคยเห็นแบบนี้ไหมหรือบางทีเราก็เคยเป็นนะ เออบริษัทจัดงานเออ ร่วมรณรงค์ลดโลกร้อนสมมุตินะครับแต่ว่ามันร้อนมากเลย
อืม
<laughs> ร่วมลดโลกร้อนแต่ร้อนมากเลยก็ไปร่วมพอเป็นพิธี
<laughs> อ๋อ
ไปนะ
คือไปนะเออมันได้ได้ชื่อว่าฉันไปแต่หาว่าฉันไม่มีส่วนร่วม
เออ ไปนะ แต่ก็ inward อยู่ดี
ฉันก็ไปอย่างนั้นแหละเออคือไปไปซะ
เพราะว่าฉันเนี่ย สำคัญที่สุด ฉันต้องสวย ฉันต้องไม่โดนแดด
อืมอืม
เออ ไอ้ลดโลกร้อนของบริษัทไม่สำคัญหรอก ฉันเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม ใช่แต่
นี่ก็เป็น inward สาย soft เหมือนกันอาจารย์
เออเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทั้ง inward outward มันก็มีทั้งในส่วนของ soft แล้วก็ hard
อืม
behavior
ใช่ แล้วมาฟังฝั่ง
อืม
outward บ้างดีกว่าเนาะ
อืม
outward ก็พอเป็น outward สายสาย hard บ้าง
อืม
ก็จะแบบมาด้วยความมุ่งมั่น
อืม
โอ้มีความคาดหวังสูง สิ่งนี้คือสิ่งท้าทาย
อืม
กระโดดออกมานอกกล่องตะโกนลั่นฟ้าว่าท้าทายอะไรเงี้ยเนาะมันก็ outward เนอะอาจารย์เนาะก็
ค่ะ
outward ได้ หรือเอ่อมีการให้ feedback แบบตรงไปตรงมา ก็เป็น outward เหมือนกัน
อืม
หรือว่าอืมอาจจะต้องพูดแบบชวนคิดอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้พูดเหน็บนะครับ แค่พูดแบบว่าหนักหน่อยหนักหนักหน่อยหนักหนักหน่อยก็ hardcore แต่ก็เป็น
อืม ค่ะ
outward อยู่แต่
อ่า
outward สาย soft โอเค
อืม
เปิดใจรับฟังนะครับเรียนรู้
อ่า อันนี้จะละมุนหน่อย
ละมุนชื่นชม
<laughs> อ่าฮะ
ชื่นชมเนาะ
ใช่
แล้วก็เปิดใจรับฟัง feedback อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
อืม
inward แต่ว่าเท่าที่เราคุยกันมาสัก ห้าหก นาทีเนี่ย การจะไปเป็น outward ได้ ผมว่าการสำรวจว่าการเป็น inward ก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเลยเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็ไม่ได้หมายหมายความว่าการที่เรา
อืม อืม
hardcore
อืม
เราจะแย่เสมอไป
อ่าใช่ใช่
อืมหรือว่าการที่เราละมุนละม่อม soft core ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะออกมานอกกล่องแล้ว อาจจะยังอยู่ในกล่องแบบนิ่งๆเงียบๆพอร่วมพอร่วมพอเป็นพิธีเออก็ต้องปรับ
ค่ะ ใช่ เออ เรียกว่าตามใจเพราะว่าอยู่เป็นอยู่เป็น
เออก็เป็น อาอยู่เป็นซึ่งอ่าเห็นไหมพอเรามาเรียนเรื่อง
เออ
outward mindset
อ่าฮะ
สิ่งที่เราเข้าใจมาอาจจะโอ้เป็นสิ่งที่เราเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ได้
อืม อ่า
มีพื้นที่ให้เราได้ปรับปรุงได้อีกเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่อือฮึจริงๆตรงนี้นะอย่างที่คุณโต้งพูดเมื่อสักครู่อะที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าคุณพ่อคุณแม่ตกลงกับลูกเนาะในเรื่องของเวลาเรื่องอะไรพวกอย่างเงี้ยมันมีมันมีเป็นเคสตัวอย่างเหมือนกันอาจารย์ก็มี
อืม ครับ อาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
น้องที่รู้จัก คือเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไปศึกษาในเรื่องของ เอ็น โอ ซี ของน้อง
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทำวิแซมเนาะเออนี่อะไร
need ของน้องคืออะไร objective ของน้องคืออะไรแล้วก็
ใช่
challenges ของน้องหรือว่าเออเออ
ของเขาคืออะไร แล้วก็ไม่ได้ทำแซมไม่ได้ทำ เอส เอ เอ็ม นะไปซี
อืม
อาร์ เตอร์ เนาะไป adjust effort แล้วก็
อืม
measure impact ไม่ได้ทำเลยแต่ว่าคือเหมือนกับว่าเอ้ยไม่พอใจฉันเป็นแม่ฉันมีสิทธิ์มีอำนาจเหนือกว่าฉันสั่งได้
ครับ อืม อืม
และฉันตัดสินใจอย่างเงี้ยเธอต้องทำตามฉันน้องติดเล่นเกมอยู่พูดเท่าไหร่น้องก็ไม่เลิกเพราะตอนนั้นน้องก็เริ่มโตเป็นวัยรุ่นเด็กน้องเด็กผู้ชายปรากฏว่าแม่ทำง่ายที่สุดเลยคือพูดแล้วไม่รู้กี่กี่รอบแล้วอะ
ครับ อืม อืม ครับ
สับคัตเอาท์เลยค่ะ
นี่ไงผมก็เลยดูว่า มันจะต้อง
ดัด
super hard เลยนะเนี่ย
ใช่ดับตัดไฟทั้งบ้านเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่แค่ถอดปลั๊กตู้เกมด้วยนะอาจารย์ทั้งบ้านเลย
ใช่ทั้งบ้านเลยสับคัตเอาท์ไฟเลย ลูกกำลังแบบเล่นเกมเกือบจะได้จะชนะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วว่าโอ้โหอารมณ์เขาเปลี่ยนทันทีเลย
อืม
หลังจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น คือไม่น่าเชื่อว่าผลกระทบแล้ว Impact มันแรงมาก
อืม
น้องเขาเปลี่ยนพฤติกรรมเลยเขาต่อต้านเขาไม่ไปโรงเรียน
นี่
เขาไม่ฟังแม่เขาปิดตัว
กลายเป็นทุกคน
อยู่ในห้อง
มีกล่องกระโดดเข้าไปอยู่ในกล่องหนักกว่าเดิมเลย
ใช่ ใช่เนี่ย
เพียงแค่ว่าเธอต้องฟังฉันเสียงของฉันสำคัญที่สุด
อือฮึ อืมเพราะฉันเป็นแม่
ลูกก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่า soft core หรือ hardcore
อืม
ก็ต่อต้าน
ใช่
หนี
อืม
อืมหนี
แล้วก็ไม่ไม่ยอมไปโรงเรียน ไม่สุงสิงกับใครไม่พูดคุยไม่อาบน้ำไม่ทำอะไร
อืม
แล้วนี่ห้องคือของอาณาเขตของผม
อืม โอ้โหนี่เป็น
ใครห้ามมายุ่ง
physical inward อย่างแท้จริง
ใช่ แล้วมันไม่ได้แค่นั้นนะเขาก็ตอนน้องตอนนั้นช่วงการ์ตูนญี่ปุ่นเนาะก็
ครับ
กำลังระบาดมาก น้องก็ชอบแอนิเมะ
อืม
มีการ์ตูนชอบดาบซามูไร
อืม
ตอนนี้ซื้อของจริงไว้ด้วยค่ะ
อ
มีขืองจริงอยู่ในประจำบ้าน
ม ยิ่งเล่าแล้วยิ่งแบบ hardcore ไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยโอ้โหยิ่งกว่าหนักอีกน่ากลัวมากคือตอนนั้นช่วงนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็เครียดปวดหัวมากเลย แล้วพอถ้าเกิดหนักเข้าไม่พอใจน้องขู่
อืม
ไม่งั้นจะเอาไอ้ดาบซามูไรที่มีที่เป็นของจริงฆ่าตัวตายอย่ามายุ่งกับฉัน
เอ้า กลับกันกลับกันนี่กลายเป็นน้อง
ใช่ กลายเป็นแบบแรง
ข่มขู่ซึ่งเป็นพฤติกรรมแบบ
อืม
hardcore ของคน inward
ใช่เนี่ยมันมันเปลี่ยนด้านเลยเปลี่ยนกลายเป็นพ่อแม่นี่ต้องพยายามจะเอา
ข่มขู่พ่อกับแม่คืนโอ้เปลี่ยนด้านเลย
word เข้าหาน้องละแต่จุดเริ่มต้นมาจากคุณแม่
อืมเพียงแค่การ สับคัตเอาท์ทั้งบ้านในวันนั้น
ใช่
โอ
นั่นแหละ
้
โอ้โหแบบไปรักษาหาหมอแต่ว่าพอดีเป็นช่วงวัยรุ่นเลยนะคุณหมอก็จะบอกว่าอะไรสารเคมีในสมองนู่นนี่ต้องกินยาปรับฮอร์โมนโอ้หมดค่ารักษาไปเยอะมากแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันอะไรบ้าง
ครับ อืม ครับ ครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าครับ ถ้าเราลอง ปรับด้วย outward mindset ก็อาจจะช่วยได้เยอะเลย
ใช่คือถ้าเกิดมาพูดคุยกันเนาะอาจารย์มองว่าเหตุการณ์มันคงไม่น่าจะขนาดนี้ เพราะว่าเราก็ถ้าเราเข้าใจความรู้สึกของเด็กที่กำลังเล่นเกมกำลังจะชนะละแค่อีกนิดเดียวนะอีกไม่กี่แมตช์เนี่ยหรือไม่กี่
อืม
step เนี่ยแต่พอพอไฟดับปุ๊บ มันแบบทำลายเขาเลยอะ
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาโต้ตอบของเขามา มันก็เลยเป็นแบบแรงและอีกแบบหนึ่งแล้วมันเหมือนกับโอ้โหสะท้อนกลับมา
ครับแล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชมล่ะครับมีเคสอะไรหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่อุ้ยคุณโต้งอาจารย์ปุ๋ยวันนี้เผลอเป็น
ความเจ็บปวด อืม
inward แต่ก็โชคดีจะมีเพื่อนที่ชื่อสติ
อืม
พาเดินออกมาเป็น outward เนาะ
อืมค่ะ
พาเดินออกมาเป็น outward มีเหตุการณ์อะไรดีๆบ้างแชร์กันนิดนึง
แล้ว
ใต้คอมเมนต์ใน YouTube เนี่ยนะครับ
แล้วอยากฝากว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าฉันน่ะ outward แล้วนะ ฉันพยายามเข้าใจเขาแต่จริงๆเราอาจจะตกหลุมพรางของ
อืมอืมอืม
inward ก็ได้
ครับอาจารย์
ในแง่ที่แบบบางทีน่ะเราอาจจะรักเราหวังดีปรารถนาดี แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยเขาน่าจะชอบอย่างนี้เขาน่าจะเป็นแบบนี้
อืม ก็จะเป็นเข้าไปจัดการ
เออใช่นั่นแหละ แล้วเราไปยัดเยียด
ที่หัวเราะดังเพราะเป็นบ่อยครับเป็นบ่อยเป็นพี่ใหญ่ในบ้านก็จะแบบหวังดีกับน้องเออเออเออ
ใช่เนี่ย เนี่ยจริงๆเรา
ความหวังดีไม่ได้ไม่ได้ดีกับเขาเพราะเราไม่ได้สำรวจ เอ็น โอ ซี เขา
ใช่ เรากลายเป็น คิดว่าตัวเอง outward ทั้งนั้นที่จริงความเป็นจริงการกระทำความคิดคำพูดของเราอะคือ inward กับคนอื่น
Inward ครับอาจารย์
นั่นแหละเลยกลายเป็นตกหลุมพราง
ตกหลุมพรางเนาะ
ต้องน่าระวังตรงเนี้ยนะที่
แสดงว่าเป็น เป็นเรื่องราวที่น่าศึกษามากเลยเนาะ Outward Mindset
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ในตรง อี พี นี้ที่อาจารย์อยากฝากอยากเชิญชวนทุกท่านได้ได้มานักมานั่งดูนะคะ
ครับ
มันจะมีอยู่ภาพภาพหนึ่งที่เป็นคนยืนนะคะ อาจารย์ก็เอามาใช้สอนแชร์นักศึกษาในวิชา
อืม
เอช อาร์ เหมือนกัน จะมีคนหนึ่งยืนด้านเนี้ยแล้วก็จะมองเห็นไม้ว่าด้านฉันเห็นไม้สี่แท่ง แต่คนด้านนี้จะเห็นไม้สามแท่ง
อืม ครับอาจารย์
จริงๆแล้วต่างคนต่างนับ มันก็เห็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ครับ
ไปยืนมุมฝั่งขวาก็จะเห็นไม้ได้สามแท่งจริงๆแต่ถ้ามายืนฝั่งซ้ายก็จะเห็นเป็นสี่แท่ง
อืม ครับ
มันเหมือนภาพลวงตา
อืม
แต่ว่าเนี่ยถ้าเรามี outward อะใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราไปยืนในจุดของเขา
อืม
แล้วเราก็จะเห็นความจริงมากขึ้น แต่พูดเรื่องไม้บางทีอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะ ตัวเลขง่ายๆนะ เลขอาราบิก
ครับ
เลขหกกับเลขเก้า
ครับผม
บางทีเวลาเราเขียนจับฉลากของขวัญใช่ไหม เราจะต้องพอเลขเก้าเราต้องขีดเส้นใต้ข้างล่างแล้ว
อือฮึ ครับ
หรือเลขหกเราก็ต้องขีดตั้งใต้เส้นว่านี่คือเลขหกนะ
อืม
เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเกิดคนเรายืนคนละด้านเนาะ
ครับ
เลขหกกับเลขเก้าเราก็จะมองได้ต่างกันเหมือนกัน
ทั้ง ๆ ที่มันคือเลข
ฮะมันเขียน
ที่เขียนอยู่บนฉลากใบเดียวกัน
ใช่นะคะอันนี้เขาก็เลยมีคำพูดที่บอกว่าบางคนชอบตัดสินคนอื่นว่าผิด
อืม
และคิดว่าฉันถูกเสมอ เพราะฉันมองจากมุมของฉัน
อื ม ครับ
นั่นแหละการที่เราฝึกเรื่อง outward mindset น่ะเราจะไปเห็นและไปเข้าใจคนอื่นในมุมของเขามากขึ้น
ใช่ นั่นก็คือคำไทยที่บอกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ
อืม
ก็คือ
อืมค่ะ
ลองไปสวมรองเท้าเขาดูบ้างว่ามันหนักแค่ไหนเนาะเออก็ผ่านการสำรวจ
อืม
เอ็น โอ ซี
ค่ะ
แล้วก็ลองเลือกใช้สักหนึ่งอุปกรณ์ หรือใช้ทั้งหมดเลยก็คือใช้ เอส เอ เอ็ม
ค่ะ
ใน Outward Mindset เนาะ
อืม
ในการที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้า
อือฮึ
และที่สำคัญ Outward Mindset เนี่ยก็จะสร้างพลังทีมได้อย่างดีด้วย ใน episode ถัดไปเรายังจะอยู่กับ Outward Mindset อยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ Outward Mindset อะไรนั้น ติดตามรับฟังกันใน episode ถัดไปนะครับ ส่วน episode นี้ใครไปสำรวจ Inward Mindset เจออะไรบ้าง แล้วกระโดดออกมาเป็น Outward Mindset ได้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ไว้ข้างใต้เนาะอาจารย์ปุ๋ยเนาะ สำหรับวันนี้โต้งกับอาจารย์ปุ๋ย Give Me Five Podcast ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ